วันเกิดปีนี้ดีต่อใจ ใบเฟิร์นไม่รู้ตัวว่าจะโดนเซอร์ไพรส์แต่งตัวสวยเตรียมพร้อมตั้งใจจะลุยงานให้ทันเบิร์ดเดย์ปาร์ตี้อย่างเต็มที่ พอเปิดประตูเท่านั้นแหละถูกเพื่อนพี่น้องในวงการร้องเพลงสุขสันต์วันเกิดดังลั่น ทำเอาเจ้าตัวไปต่อไม่เป็นหัวเราะอย่างน่าเอ็นดูถูกแกงหม้อใหญ่ซะงั้น โดยงานวันเกิดของนางเอกเบอร์ต้นอย่างใบเฟิร์นพิมชนกเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา ได้ผู้จัดการกับช่างแต่งหน้าคนสนิทซ้อนแผนจนเนียนกริบทำทีพาใบเฟิร์นไปงานเหมือนปกติ ซึ่งก็ไปทำงานจริงๆ แต่เป็นงานวันเกิดแทน โดยเซอร์ไพรส์จัดเต็มจนเข่าอ่อนร้องไห้จากใบเฟิร์นอายุ สามสิบสอง กลายเป็นน้องใบอายุ สาม ขวบซะงั้น จนต้องรีบเรียกพี่ช่างแต่งหน้ามา touch up ให้สวยเป๊ะเหมือนเดิม แต่ระดับใบเฟิร์นซะอย่างแบบไหนก็สวยแน่นอน หลังอธิษฐานเป่าเค้กเสร็จก็ถึงเวลาสวมองค์แม่ขาแดนซ์ใส่สุดไม่สนใครจ้ากำลังร้องเพลง feel มาเต็มที่อยู่ๆใบเฟิร์นก็ขอแจมกรีดใส่ไมค์ ปลดปล่อยอารมณ์ด้วยเสียงดนตรีจนคนฟังแสบหูเลยทีเดียว ได้รับความรักจากคนในวงการจนสตอรี่อินสตาแกรมกลายเป็นจุดไข่ปลา อาทิเช่นปั้นจันปรมะ รอนพัชรพล เอมตามใจตุ๊ด ลิลลี่พันธิรา หรือจะเป็นเพื่อนรักเพื่อน love อย่างมาร์ชจุฑาวุฒิก็ไม่พลาดมาร่วมแจม บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกและอบอุ่นรู้ได้เลยว่าใบเฟิร์นเป็นที่รักของทุกคนมากจริงๆ ขนาดจ้ายังขอร่วมวงเซอร์ไพรส์ถูกจ้างให้มาร้องเพลงแต่งานนี้ขอแค่เจ้าภาพหมดแก้ว ค่าตัวไม่ต้องจ่ายไปเลยค่ะ
ขอแค่เจ้าภาพหมดแก้วหมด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 แก้วหมดแก้วหมดหมดหมด
ตอนเช้าก็ควงคุณพ่อคุณแม่ไปทำบุญที่วัดใหญ่ อิ่มบุญกันทั่วหน้า ซึ่งแม้ใบเฟิร์นจะยังอายุน้อยแต่ก็ถือเป็นรุ่นพี่ของนักแสดงหลายคน เพราะอยู่ในวงการบันเทิงมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ผ่านมาหมดไม่ว่าจะโฆษณาหนังหรือซีรีส์ แต่ผลงานสร้างชื่อระดับตำนานคงไม่พ้นบทน้องน้ำในหนังรักคอมเมดี้เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก หนังในความทรงจำของใครหลายคนด้วยฝีมือการแสดงไม่ธรรมดาและนิสัยน่ารักเป็นกันเอง ทำให้ใบเฟิร์นโลดแล่นอยู่ในวงการตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
แกจะหยุดน่ารักกี่โมงบอกฉันได้ไหม ตอนที่ได้อยู่ใกล้ๆกับแก
ละครเรื่องล่าสุดที่กำลัง on air อย่างเรื่องทองประกายแสดที่ใบเฟิร์นรับบทเป็นทอง สาวสวยมีเสน่ห์อยากปีนป่ายไปอยู่บนจุดสูงสุดของสังคม ใบเฟิร์นก็ถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างถึงพริกถึงขิง กวาดเสียงตอบรับจากคนดูอย่างล้นหลามมีคนรักคนชอบทั้งประเทศเก่งมากจริงๆ อินจนถึงขั้นขอเชียร์นอกจอลุ้นคู่ใบเฟิร์นกับเจดเจดพิพัฒน์ให้เป็นคู่จริง โมเมนต์เจดตีกลองในงานวันเกิดมีใบเฟิร์นออกสเต็ป twerk แบบผิดๆถูกๆเรียกคะแนนความเอ็นดูและกระแสคู่จิ้นมากเลยทีเดียว
ได้ชิมยิ้มวันละน้อยดังแรกขาซอยมาเสริมกำลังใจ เสริมพอได้
ซึ่งใบเฟิร์นก็ถือว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย แถมตั้งแต่เล็กจนโตก็ไม่เคยมียุคมืดสวยน่ารักมาแต่ไหนแต่ไร นับวันยิ่งมีแต่คนเอ็นดูมากขึ้น ผ่านมาถึงตรงนี้จนวันเกิดปีที่ สามสิบสอง ได้แฟนๆ ก็ร่วมคอมเมนต์แสดงความยินดีอวยพรเต็มโซเชียล ภูมิใจในตัวใบเฟิร์นมากจริงๆ ขอให้เป็นปีที่มีแต่ความสุขนะคะ